สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนจ๋ามาค่ะ มาเลาะหา ซองมือเห็ดคุณชายกับแจงเนาะค่ะเนาะมื้อนี้แจงก็มาอีกเส้นทางหนึ่งนะคะเห็นบ่ ทางหลังแจงนะคะ ไปค่ะเฮาไปลุ้นกันเนาะเพราะว่าหยัง อ่าท้องฟ้ามันครึ้มค่ะ แจงก็แบบว่าอยาก ซองอยากเบิ่งเพื่อมีเห็ดออกเนาะค่ะเนาะแล้วก็สิฟ้าวกลับบ้านค่ะพี่น้องจ๋าไปรุ่นนำกันกับแจงสาวบ้านป่าจ้าสวัสดีสุคนเด้อค่ะเด้อไปค่ะ จ้ามื้อนี้ก็มาจากเส้นทางนั้นเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแจงสิพาเลาะ เลาะขึ้นไปเด้อค่ะเด้อ ว่า เฮาสิพ้อเห็ด คุณชายบอหม่องที่ว่าแจงเคยพ้อพี่น้อง หม่องที่ว่าแจงพ้อกลุ่มใหญ่นะคะ มีบ่น้อเนาะ ก็ย่างซ่าๆเด้อค่ะเด้ออุ๊ย อุ๊ย พี่น้อง <laughs> อุ้ยแจงพ้อเห็ดคุณชายคือดีแท้ค่ะ แต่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  พี่น้องเบิ่งดูล่ะเนี่ย อุ้ยนิ่มนิ่มเฒ่าแห้งแล้วค่ะ ลักษณะจังซี่นี่คือว่าเขาแพ้เขาแพ้สปอร์เด้ค่ะ โอ้ยดีแท้ปีนี้เนี่ยดีแห้งค่ะนี่ล่ะ นี่ล่ะนี่ล่ะ แจงอยากให้เขาเกิด ในเทรลจังซี่ล่ะค่ะหลายๆอุ้ยดีใจแห้ง ปาดเปิดคลิปมากับพ่อเลยพี่น้อง ไปไปไปเอาไปต่อเนาะค่ะเนาะ เราต้องเปลี่ยนเส้นทางในการย่างค่ะแจงจังซี่ล่ะค่ะเวลาที่แจงมาย่างออกกำลังกายแจงกะ เปลี่ยน เนาะค่ะเนาะเพื่อ บ่ให้มันจำเจเนาะค่ะเนาะ พี่น้องค่ะ ลุ้นไปกับแจงเด้อถ้าพ้อเห็ดควักแจงเนี่ยเด้อ <laughs> ท่านผู้ชมถ้าเจอเห็ดบอกน้องแจงด้วยนะคะ น้องแจงอาจสิย่าง แล้ว ย่างกายเห็ดก็ได้ <laughs> มันก็ คือว่าเนาะค่ะเนาะเห็ดเนาะ บางเทื่อดอกตูมเขาก็บ่เห็น มันก็ต้องแบบว่า พุ่นละเขาโผล่จากดิน หาลางเทื่อก็ จนว่าเฒ่าจังพ้อเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นเส้นทางที่แจงย่างประจำเด้อค่ะเด้อ ว่าเป็นอย่างบ้านคนก็มีเป็นระยะระยะเป็นจุดค่ะ มื้อนี้ลุ้นกันแบบ เฮ้ยมีบ่เนาะ <laughs> ลุ้นกันแบบ นะคะ ลุ้นอีหลีเด้อค่ะพี่น้องอยากพ้อหลายๆอยากพ้อแบบหลายๆเลย คือเป็น คือเป็นเหลืองๆอ้าย ใบไม้แห้งคิดว่านะ แจงกะ เห็นใบไม้แห้งก็คิดว่าเป็นเห็ดไปทั่วละค่ะพี่น้อง ไปไปไป ดันโน้นแน่เด้อค่ะเด้อดันโน้นแน่ นี่เด้อค่ะเพื่อนบ้านก็อยู่ ก็อยู่ขวามือเด้อค่ะ อืม ขอให้พ้อเห็ดเด้อสาธุ อยากพ้อกลุ่มใหญ่ๆคือจังมื้อนั้น แหนมเบิ่งตาอั่นเห็ด แหนมเบิ่งกล่องในเด้อแจงเอ้ย บอกเจ้าของเด้อค่ะ <laughs> โอ้ย แจงกระลุ่นคักแจงมักหลายค่ะเห็ดคุณชาย เห็ดคุณชายนี่ อุ้ย พี่น้องอีหยังนะ ป่าลายอีกแล้ว เห็ดคุณชายนี่สัวแจงสิกล้ากินนี่ แจงศึกษาแล้วศึกษาอีกเด้อค่ะ แจงทดสอบสปอร์ สปอร์ของเห็ดคุณชายเนี่ยสิเป็นสี เอ่อดำช็อกโกแลตเด้อค่ะพี่น้องจ๋า สัวสิกล้ากินเฮ้ยพี่น้องเอ๋ย เนาะ เนาะเห็ดเนาะ แล้วก็ มันเป็นเห็ดฝรั่งนะคะ แจงก็บ่ได้เก็บเห็ดมาโอ้ยจะว่าจากปีพี่น้องค่ะเคยเก็บตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยอยู่ บ้านน้ำแม่พุ่นนะคะน้ำทง นะ ตั้งแต่สมัยใดพุ่นนะคะพี่น้องยี่สิบกว่าปีพุ่นแล้วแจงก็เพิ่งได้มาเก็บตอนที่ว่าสองปีที่แล้ว ที่แจงใหญ่มาอยู่รัฐนี่แหละค่ะ ก็บ่คิดว่าตะของสิได้มาเก็บเห็ด ดอกค่ะพี่น้องจ๋า บ่คิดบ่ฝันเลย คุณสามีเพิ่นพามาอยู่ในป่าพี่น้อง โอ้ย แจงบ่ได้ลีลาเด้อค่ะพี่น้องจ๋าแจงพาหาแบบ สดๆเลี้ยวๆเลย เนี่ยสิฮอดหม่องที่ แจงพ้อกลุ่มใหญ่แล้ว <laughs> เดี๋ยวเด้อโอ้ โทรศัพท์จ๋า พ้ออีกบ่น้อเนาะ เห็ดนี่มันต้องเบิ่งดีๆเด้อค่ะ มื้อนั้นตาดีแนวใดบุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นนำพาพี่น้องเอ้ย อุ๊ยพี่น้องแจงเห็นขาวๆ อ้าย ไอ้ยะ ไอ้ยะ พี่น้องจ๋า มื้อนั้นสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นนำพาแจงมาพ้อมื้อนี้เพิ่นก็พาแจงมาพ้อเห็ดอุ้ยพี่น้อง พี่น้องเห็ดคุณชายค่ะแต่ว่าดอกน้อย เฒ่าแล้วอุ้ยพี่น้องค่ะ อันนี้เขาเฒ่าแล้วเนี่ย ดอกบ่ค่อยสวยปานใดรุ่นนี้แพ้แพ้สปอร์ แล้วเด้อค่ะพี่น้องเฒ่าแล้วเริ่มแพ้สปอร์แล้ว อุ้ยมีอีกบ่เนาะเนาะนี่แหละค่ะพี่น้องเที่ยก่อนที่แจงพ้อเป็นกลุ่มหม้องนี้เด้อค่ะ จำไว้ปีหน้าจำไว้ ปีหน้านี่แหละ อืม แป๊บหนึ่งเด้อมีอีกบ่แจงพายางหาแบบ อุ้ยตายแล้ว ตาดีอีกแล้วพี่น้องค่ะ ไอ้ <laughs> อุ้ย อีหยังมาดุดเนี่ย เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วดอกหนึ่งเห็นแล้วเนี่ยค่ะพี่น้องเทียก่อนแจงพ่อมังนี้ละ นี่มังนี้ละค่ะท่านได้เกิดอีกอยู่มังนี้ ท่านได้เกิดอีกอยู่เดี๋ยวล้อลุ่นเนาะค่ะเนาะว่าเขาสิเกิดขึ้นมาใหม่บ่พี่น้องแจงพ่อเห็ดอีหลี เห็ดคุณชายอีหลีค่ะ โอ้ยเนาะ พ่อเนี่ยดอกที่สี่แล้วค่ะพี่น้องจ๋า อืมดอกนี่นี่ พี่น้องเบิ่งดูล่ะ อืม เนี่ยค่ะ อืม พี่น้องดอกเขายังเฟิ่มๆอยู่ค่ะ ถ้าสิกินก็กินได้เด้ ถ้าสิเก็บก็เก็บได้แต่ว่าแจงว่าพอกระเทินค่ะ แจงจะปล่อยเขาเป็นเสื้อเนาะค่ะเนาะ อืมแจงบ่เก็บดีกว่า ปล่อยไว้นี่ล่ะเพราะว่า เอ่อปีหน้าเขาจะได้เกิดขึ้นมาให้แจงได้กินเนี่ย ถ้าเกิดน้ำเทวจังสี่นี่แจงสามารถเก็บกินได้แบบสำบายใจเด้อค่ะเพราะว่าน้ำเทวจังสี่นี่ยาฆ่าหญ้ามาบ่ถึงค่ะ เอาละค่ะไปต่อเนาะค่ะเนาะปล่อยเขาเป็นเสื้อเนาะค่ะเนาะจ้า ค่ะเปลี่ยนบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ ย่างขึ้นมาเลาะทางนี้เบิ่งก่อนนะ นั่นล่ะค่ะบ้านคนเห็นบ่ เพื่อมีเห็ด แจงบ่เคยย่างขึ้นมาหม่องนี้จักเที่ยเด้ค่ะ เคยแต่ขับรถผ่าน บ่เคยย่างว่าสิมาเลาะเบิ่งหม่องนี้เลย มื้อนี้ลองเบิ่งก่อนนะ เพื่อมีเห็ด บ่ย่างก็บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะ เฮาหาเห็ดเฮาก็ต้องเลาะ อันนี้ก็ เข้าไปในซอยนี่มีบ้านหลายหลังเด้อค่ะมีแต่หลังเป็นตาอยู่ค่ะพี่น้องจ๋า นี่แจงบ่เคยย่างเลาะเลยนี่ บ่กล้าเข้าไป โอ้มื้อนี้เป็นเย็นๆหนาวๆเด้อค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้บ่มีเห็ดบ่ <laughs> เป็นตามีเห็ดแท้ อืม บรรยากาศป่า บ้านของแจงเด้อค่ะเด้อ เป็นป่าสงวนเด้อค่ะเขาเจ้ารักษาไว้ เขาเจ้าอยากให้คนที่ฮักธรรมชาตินะคะ มาอยู่เนาะ เขาเจ้าก็คัดคนเด้อค่ะ อยากให้คนที่แบบว่า อยากอยู่กับธรรมชาติอีหลีมาอยู่สิค่ะอยู่แล้วก็ ซอยกันรักษาจังซี่นะคะแต่ว่าเฮา เฮาสามารถ ตัดไม้ตัดต้นไม้ขายได้เด้อค่ะบ่เป็นหยัง แล้วก็ปลูกทดแทนเอาค่ะ โอ้ยบ่มีเห็ดจักดอก เป็นแต่มีเห็ดเนาะค่ะเนาะ อังบ่มี พุ่นน่ะ เพื่อนๆต้นนั่นฟอกเกิบหรือว่าถุงมือจิ้งจอกเต็มอยู่ เอาละค่ะไปไปไปเฮากลับบ้านเนาะค่ะเนาะ พุ่นเด้อแจงสิปิดคลิปตอนที่ว่าแจงใกล้ฮอดบ้านเด้อค่ะพี่น้อง เนี่ย แจงกสิย่างเลาะเบิ่งไปจังซี่ล่ะค่ะ เพื่อ เพื่อโชคดีเพื่อพ้อเห็ดเนาะค่ะเนาะจ้า ไหนๆก็ได้มาแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ เราไปส่อง ไปส่องเห็ดร่มตรงนั้นดูนะคะ ว่ามีดอกใหม่เกิดขึ้นไหม อืม ตามที่ดูนะคะ ตรงนี้ยุงเยอะเลยแหละ มีแต่ดอกเก่านะคะ เขาแก่แล้วเนาะ เอาละค่ะ เรากลับบ้านกันนะคะ เดี๋ยวแจงพาไปดู เอ่อ ขอนนะคะ ขอนเห็ดนางรมของแจงนะ ว่าทุกปีเนี่ย ไม่ใช่ว่าปีนี้จะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าทุกปีเนี่ยแจงได้เก็บเห็ดนางรมทุกปีนะคะ แต่ปีนี้จะเป็นยังไงเนาะ เพราะว่ามองมาแต่ไกลๆก็ยังไม่ไม่เห็นนะคะ ตาก็แนมหาแต่เห็ดพี่น้องจ๋า คนตาหากิน <laughs> ตาแนมหาเห็ดเด้อค่ะ ธรรมชาติบ่คะพี่น้องจ๋าเนี่ยก็เป็นทางขึ้น ทางขึ้นโน้น โอ้ย น้ำมูกก็ไหลขออภัยค่ะ เนี่ยค่ะ ขอนนี่เด้อค่ะ ขอนนี่สิมีเห็ด นางรมให้แจงเก็บสุปี ปีนี้คือ คือบ่เห็นเนาะ หมายถึงว่าเห็ดนางรมฤดูร้อนเด้อค่ะ นั่นบ่มีเลยค่ะพี่น้องจ๋า ปกตินี่สุปีเขาสิเกิดเต็มอยู่ ฮัลโหลที่รัก นกฮ้องค่ะ อุ๊ย พี่น้อง เห็ดนางรมค่ะเห็นบ่ นั่นน่ะ นี่นี่ แต่ว่าเขาแห้งแล้ว อุ๊ยก็อย่าว่าปึไอ้ ก็อย่าว่าปีนี้เกิดซ้ำนี่เถอะเว้ย เนี่ยค่ะ อ้าย แห้งแล้วพี่น้อง โอ้ย นกน้อย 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 ฮัลโหล เห็นบ่คะ เห็นบ่ ฮัลโหล ขอบคุณค่ะ โอ้ย เห็นน้องบ่คะ แจงซูมให้เบิ่งแล้ว ธรรมชาติอีหลีเนาะจ้าเนาะ สุดยอดเลยค่ะ เอ้า พี่น้องเบิ่งดูล่ะ เขาเข้ามาไกลแล้วค่ะ ฮัลโหลที่รัก ขอบคุณนะคะ โอ้ หนูอยากเป็นดาราหน้ากล้องเหรอลูก เห็นนกบ่คะ ตาฮักเนาะค่ะเนาะไปค่ะเมียบ้านค่ะ ขอบคุณเด้อขอบคุณเด้อนกน้อยตาฮักหลายจ้ะ พี่น้องจ๋าจำได้บ่แจงอันสิมาฮอดหม่องที่ว่าแจงพ้อเห็ดล่มเด้อค่ะ แจงแนมเห็น แนมเห็นมาแต่ไกลแล้วล่ะค่ะเป็นสี เป็นสีเหลืองๆเป็นดอกๆ เห็ดอีหยังโอ้ยพี่น้อง ดอกงามคัก โอ้ยเนาะพี่น้องจ๋า สวยพิฆาตสวยสังหารเด้อค่ะนี่ อันนี้สวยสังหารเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดละโงกพิษเด้อค่ะพี่น้อง อเมนิต้า นะคะในกลุ่ม Amanita เอส พี พี นะคะ เอส เอส พี หรือ เอส พี พี นี่แหละถ้าพูดผิดขออภัยนะคะ นี่นะคะเห็ดละโงกพิษเด้อพี่น้องอันตรายคักนี่ อู้แต่ว่าดอกของงามๆเด้อค่ะ เอ้ย อยู่ในกลุ่มเห็ดพิษ เห็ดพิษเห็ดละโงกพิษ เห็ดละโงกแถวนี่มี เห็ดละโงกพิษแถวนี่มี มีหลายอัน มีหลายชนิดเด้อค่ะมีสีแบบนั้นแล้วก็โอ้ยพี่น้องอีกดอกหนึ่ง ที่รักเธอก็เป็นตาหักแท้ โอ้ยพี่น้องค่ะบางดอกนี่ตาหักแฮงอเมนิต้านะคะตาหักแฮง พี่น้องจ๋า แต่ว่าอันตรายเด้อค่ะเธอ สวยพิฆาตเด้อค่ะพี่น้องนี่ อุ้ย เห็ดละโงกพิษออกอีกแล้ว แถวบ้านแจง กะ ก็พ่อหลายดอกค่ะแต่ว่าแจงหังบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะ แจงว่าเขาเป็นเห็ดพิษไหมคะแจงก็เลยบ่ใคร อันนี้ปันได้มีอีกบ่ ก่อนแจง สิเดินต่อค่ะ ก่อนที่แจงจะเดินหน้าต่อนะคะ มีอะไรให้แจงถ่ายอีกไหม ว่าแม่นหยังดอกค่ะน้องแจงสิเริ่มสวดมนต์แล้ว น้องแจงสิเริ่มสวดไตรสนคมแล้วก็สวดไอ้ บทสวดพระมหาจักรพรรดิ ช่วงที่ว่าน้องแจง กำลัง ย่างกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ มีอีกบ่ ลมพัด เอาละค่ะพี่น้อง จังใดแจงก็ขอปิดคลิปเนาะค่ะเนาะแจงขอขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะเด้อจากพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนเลยแม่ๆป้าๆน้าๆอาๆแล้วก็ พี่น้องชาว เอฟ ซี นะคะทุกคนท่านผู้ชมทุกคนนะคะขอให้ทุกๆท่านเลย มั่งมีสีสุขร่ำรวยอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งเหลือเฟือตลอดชีวิตเด้อค่ะเด้อขอให้ทุกสิ่งที่ทุกท่านนะ ได้มาซอยแจงได้มาเบิงแจงเนาะค่ะเนาะสุขคนเลยมาหน่อยมาหลายก็มีคุณค่าค่ะให้ทุกท่านได้รับกลับขึ้นไปเป็นล้านล้านเท่านะคะด้วยรักและขอบคุณนะคะรักทุกคนค่ะ รักทุกคนได้ไหม ในที่นี้หมายถึงว่าฮักเพราะว่าเฮาเป็นเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกเกิดแก่เจ็บตายนำกันเด้อค่ะเด้อ Thank you all for watching, my friends. I would appreciate that. Thank you so much. Thank you for your support, guys. I love you all you know Thank you so much. See you next time. Okay, bye bye. ขอบคุณค่ะ ไปแล้วเด้อ แจงสิโง่เขาแจงสิโง่เขาเทวค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ